มื้อนี้สิพามาก้อยตับครับ นี่ครับ ตับล้มมาใหม่ๆ ครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ คำเบิ่งคิงยังอุ่นๆ นะครับ สวยๆ เลย เบิ่งตับหย่อนครับ เหลี่ยมปาบๆ ท่านผู้ชม อุ้ย แจ่มคัก พวกริมตับนี่มันสิเป็นแก่นๆ แข็งๆ ดีนะครับเนาะ เวลาหั่นออกมาเนี่ย โอ้ ได้การเลยครับ เดี๋ยวเอาส่วนนี้เลย ชึบ บึ้ม ฮิมตับครับ สวด ดูนะครับ สดใสแวววาว ตอนแบบโคโลเคเลเลยครับ เหลี่ยมภาพ สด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 ครับ นี่ครับ ก้อยตับเอาใจสายโหดครับ ผู้ใดมักตับหวานๆ ใหม่ๆ สิ ทีเด็ดเลยแหละ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำกันเลยครับ ซดคำละตอน ตอนละคำเลยครับ ทีเด็ดครับ สั่งเป็นย่างก็ได้นะครับเด้อ สั่งเป็นก้อยก็ได้ สั่งเป็นจุก็ได้ สั่งเป็นตับหวานก็ได้ สั่งเป็นลวกจิ้มก็ได้ครับผม ได้หมดเลย ครับ เมนูนี่ก็มีอยู่ในทุกๆ สาขาเลยครับเด้อ แต่ว่าปริมาณก็สิบ่หลายส่ำในคลิปดอกเด้อครับเด้อ ในคลิปเฮาเฮ็ดสู่เบิ่ง ผู้ใดอยากได้ส่ำในคลิปก็มีครับผม ก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งครับ ก็เป็นขึ้นถูกแพงอยู่ตามปริมาณนะครับเนาะ โอ้ เบิ่งพุ่นน่ะ มันสดแฮง ดึงบ่อยากขึ้นบ่เด้ท่านผู้ชม ติดเขียงคักพุ่นน่ะ สุดคัก เอ้ย จัดเต็ม เฮ็ดขายได้หลายปานนี้กินบ่เบิดแล้วครับนี่ อันนี้เฮ็ดสู่เบิ่งครับ จัดหนักจัดเต็ม ยำไว้ว่ามันเยลลี่ไปแล้วครับนี่ ลื่นลัดลื่นลัดลื่นลัดเลยแหละ มื้อนี้เฮาสิก้อยใส่กันครับ ใส่เป็นดีสดเลยนะครับเด้อ ปกติเฮ็ดอยู่ร้านก็ต้องเอาไปดองซะก่อนล่ะครับ ดองก็คือเอาไปต้ม ต้มแล้วเอาไปกรอง กรองแล้วก็ไปดองใส่กันกับน้ำปลาครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดถ่ายคลิปเฮ็ดกินเอาเองครับ เอาแบบสดๆ จังซี่เลย ท่านผู้ชมมาคันอยากได้สดๆ ก็สั่งได้เลยครับเด้อ อื้อหือ เขียวหยงๆ พุ้นน่ะ ลงไปหลายเลยครับ พุ้นน่ะ อยู่ข้างล่างครับ เลี้ยงเหือเลย อู้ ขมย่างเดาแล้วครับส่ำนี้ พุ้นนะครับ คันอยากได้บีแบบที่ดองไว้แล้วใส่ขวดบรรจุครับ มีจำหน่ายอยู่หน้าร้านในทุกๆ สาขานะครับ คันบ่สะดวกมาร้านอยากให้จัดส่งให้ก็ทักไปในเพจเลยนะครับ แล้วเพจอ้ายบอยเด้อครับผม มีจัดส่งทั่วไทยครับ อยากไปไว้เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดแจ่ว ทักไปได้ครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ต้องซอยถี่ดีดองครับ ขมจนย่างเดา มากลับเข้าสู่เมนูเฮาต่อครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนำครับ เอ้า บ่าวบอยซอยถี่ของแท้ ลงไปครับ ปรุงรสก็ปรุงคือก้อยธรรมดาเฮานี่แหละครับ นี่อยู่ในนี่เอาไปแช่กับบีแล้วนี่ หอมๆ เลยแหละครับนี่ ตามด้วยผงนัวครับ บึ้ม ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำปลาครับ ประมาณนี้ครับ เอาไปเป็นตัดกันครับ บีจักหน่อยครับ บีเฮาโลครับ ใส่บักหลายเลยครับนี่ ลวง ปากงูใหญ่ โอเล่ ผงชูรสละลายซะก่อนนะครับเด้อ ผงชูรสเพิ่นบ่มีรสชาติในตัว แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ลิ้นเฮารับรสได้ดีขึ้นครับ รับรสชาติอื่นได้ชัดเจนขึ้น เป็นผู้พาหมู่แซ่บ เพราะฉะนั้นต้องให้ลาวละลายซะก่อน คนจนมันเซาดังโคกคากโคกคากไปแล้ว เอา ได้การแล้วครับ เดี๋ยวใส่พริกป่นข้าวคั่วได้เลยครับ โอ้ ใหม่ๆ เนื้อใหม่ๆ พริกใหม่ๆ ครับเนาะ รสจัดๆ เลยครับ ก้อยเครื่องในจัดแหน่หน่อยเด้อ พริกป่นข้าวคั่วตามลงไปครับ นี่ คนให้เข้ากันเลยครับบัดนี้ สูตรนี้ไม่ใส่เลือดครับ โอ้ย หอมขึ้นมาครับบัดนี้ เจอพริกข้าวคั่วลงไปแล้ว เหนียวตุ้ยครับท่านผู้ชม อื้อหือ ปัดโธ่ คักอีหลี เดี๋ยวใส่หอมตัดสีตัดสันครับบัดนี้ หั่นสดๆ ซอยสดๆ นะครับเด้อ เมนูอยู่ร้านนี่เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ช้าหน่อยอร่อยแน่นอนครับ คันหั่นถิ่มไว้มันมีน้ำมันหอมระเหยเนาะ อโรมามันก็สิเหยถิ่มซื่อๆ ครับ ได้แต่สีเขียว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเฮ็ดไปนำซอยพร้อมครับ เป็นเนื้อเป็นหยังคือกันครับ ลูกค้าสั่งก็จั่งเอามาหั่นมาซอยมาสับเนาะครับเนาะ อาจสิช้าแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยหลายครับ แม่นแท้เมนูย่างนี่แฮ่งเฮาย่างสดเลยนะครับเด้อ หั่นแล้วก็จั่งไปเอียบแล้วจั่งย่าง ไอ้ช้าแหน่จักหน่อยครับ ท่านผู้ชมก็โทรมาจองไว้ล่วงหน้า โทรมาสั่งไว้ก่อนก็ได้ครับ ให้ผู้ใดมีเวลาหน่อยครับเนาะ ผู้ใดมาแบบชิวๆ รับรองแซ่บแน่นอนครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก้อยตับครับ ขมจนย่างเด้าแล้วครับนี่ นี่เลย นี่ครับ อยู่ที่ร้านมีขายนะครับ อาหารอยู่ร้านเริ่มต้นที่ราคา 99 บาทนะครับ เป็นลาบ เป็นก้อย เป็นซอยจุ๊ เป็นปิ้ง เป็นย่าง เป็นอ่อม เป็นอู เป็นต้ม เป็นหยังหมู่นี้ครับ 99 บาททั้งหมดครับ เมนูสแตนดาร์ดนะครับเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ส่ำนี้แน่นอนครับ ส่ำนี้นี่ขายบ่ได้ครับ 99 บาท อันนี้เป็นสเปเชียลนะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองทายราคาในใจเบิ่งครับว่าจานส่ำนี้สิประมาณจักบาทครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยตับแซ่บๆ เผ็ดๆ ขมๆ มาใหม่ๆ ใส่กันเต็มๆ จังซี่เลยครับ กินกับผักแกล้มผักกับสดๆ เนาะครับ โอ้ มันทีเด็ดเท่านั้นแหละครับนี่ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ผู้ใดบ่กินดิบ เอาไปเฮ็ดเป็นสุกก็ได้ ก็ได้ทั้งก้อยขั่ว ได้ทั้งตับหวาน ปรุงเปรี้ยวก็ได้ครับผม อันนี้เป็นขมเนาะครับเนาะ เว้าไปกลืนน้ำลายไป มันหอมเตะดังขนาดเลย ทีเด็ด ทีเด็ดครับผม เรียนเชิญครับพี่น้องท่านผู้ชม สำหรับพิกัดร้านนะครับ สาขานี้ที่เรากำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอนี่อยู่ที่สาขาลาดกระบังครับผม อยู่ในพื้นที่ของเคหะร่มเกล้า อยู่ถนนเคหะร่มเกล้านะครับ ติดกับปั๊มน้ำมัน ปตท. เคหะร่มเกล้า อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านนรินทร์ อยู่เยื้องๆ กันกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้า ไปบ่ถืกมาบ่ถืก เสิร์ชค้นหาใน Google Map เลยครับ พิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับ ร้านเปิดทุกมื้อครับ บ่มีวันหยุดครับผม เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่มนะครับเนาะ ส่วนสาขาอื่นๆ สาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับเนาะ เสิร์ชใน Google ว่าซอยถี่คาเฟ่นะครับ ร้านเปิดทุกมื้อ แต่ว่าหยุดมื้อหนึ่ง วันพุธครับ มันเป็นท่งไฮ่ท่งนา มันมีหญ้า มียู ต้องตัดหญ้านำนะครับ ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนฮอด 4 ทุ่มครับ สาขา 2 อยู่ถนนนิตโย อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ อยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซี วิทยาลัยสรรพลครับผม เสิร์ชค้นหาใน Google Map ได้ครับ ซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผม สาขา 3 อยู่จังหวัดขอนแก่นครับผม อยู่ถนนมิตรภาพครับ คันเฮามาจากทางบ้านไผ่สิเข้าในเมืองเนาะครับเนาะ สิอยู่ซ้ายมือ อยู่ตรงข้ามกับโฮมฮับ ติดกับโชว์รูมซูซูกิครับผม อยู่โซนทางตลาดประตูน้ำ พิมพ์ค้นหาได้ว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะ สาขาที่ 4 ก็คือสาขานี้แหละครับ ที่เอ่ยไปก่อนในเบื้องต้นแล้วนะครับเนาะ สาขา 5 เป็นสาขาแฟรนไชส์ครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลก อยู่อำเภอเมืองนะครับเนาะ อยู่ถนนสิงหวัฒน์ เลยเซ็นทรัลพิษณุโลกสิไปทางสุโขทัยครับ เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 1 กิโล อยู่ซ้ายมือครับผม ร้านก็เปิดทุกมื้อคือกันครับผม เปิดพิษณุโลกเปิด 10 โมงฮอด 4 ทุ่ม อุดรกับขอนแก่นเปิด 11 โมงฮอด 5 ทุ่ม บ่มีวันหยุดคือกันครับผม สาขาใหม่ล่าสุดครับผมนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ สาขาที่ 6 ครับผม อยู่ถนนแจ้งสนิท อยู่จากทางอำเภอเมืองสิมุ่งหน้าอำเภอเขื่องในสิไปยโสธรนะครับ อยู่ตรงข้ามศาลากลางหลังใหม่ อยู่ใต้ซุ้มประตูเมืองอุบลพอดีเลยนะครับเด้อ เปิด 11 โมงฮอด 5 ทุ่มนะครับ บ่มีวันหยุดครับผม เสิร์ชค้นหาใน Google Map ได้ครับ บ่าวบอยซอยถี่อุบลราชธานีครับผม และสาขา 7 ไวๆ นี่ครับผม วันที่ 18 พฤศจิกายนที่สิฮอดนี่ครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ถนนร้อยเอ็ดโพนทองครับผม อยู่บ้านดง ก่อนถึงไฟแยกบ้านดง ตำบลมะอึ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แล้วมาเจอมาพบมาพ้อกันในทุกๆ สาขา ฝากอุดหนุนนะครับ อยู่ใกล้สาขาใดเรียนเชิญสาขานั้น พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้แฟรนไชส์ไปทำมาหากิน ทักมาในเพจ หรือว่าโทรมาได้ครับที่เบอร์ 062-334-7444 อยากจะโทรจอง โทรสั่งอาหาร โทรจองโต๊ะ โทรสั่งเมนูล่วงหน้ากับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับ บ่าวบอยรับสายเองในทุกๆ ช่องทางการติดต่อนะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จังใดฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันในทุกๆ ช่องทางเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ก้อยตับแซ่บๆ